โทรไป บอกทาง อืมทำในคอม
ไอ้น้อง นี่แกนอกใจฉันไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอ ไอ้สันเลว
เฮ้ยเฮ้ยหยุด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 ฟังก่อนฟังเอาลงก่อนเอาลงก่อนฟังลุงก่อนฟังลุงก่อน ก็อย่าไปเชื่อมันนะ ไอเนี่ยมันโกหก
เลิกแถได้แล้ว ฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
หนูขอโทษครับ
เออเออแต่ก้อยหนุ่มหนุ่มขอโทษนะ
หนูขอโทษครับต่อไปนี้ครับดูดู
ก้อยก้อยอย่าเข้าใจผิดนะ
ดูดู
หนุ่มสัญญา
แสดงว่าต่อไปนี้หนูจะนำทำแม่นะนะนะไว้นะ
ต่อไปอ่ะ หนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้ว นะก้อยนะ
เสียใจด้วยอย่าง ตลอดเวลาที่ผ่านมาแกทำผิดมาเรื่องอะไรฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอด แต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีชู้เนี่ยครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
ก้อย
ใส่หัวออกไปจากชีวิตฉันได้แล้ว
ต้องบอกว่า
แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราสองคนขาดกัน
เออแล้วแล้วแบบนี้หนุ่มจะอยู่ที่ไหนอะก้อย
แต่
จะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของแก ชีวิตแกที่ไม่มีฉันน่ะมันก็เหมือนกับหมาที่โดนตัดหางปล่อยวัดนั่นแหละ
ชอบไป ไปก็
ออกไป
เมียเมียจ๋า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมียฉันไม่มีผัวเจ้าชู้อย่างแกออกไปออกไปออกไปสิไป
เออไปก็ได้ดิ
เออไปก็ได้
ไป
ไปก็ได้อือไปไปก็ได้ครับไปก็ได้อือไปก็ได้อืม ไม่เยอะจะ อืม ทำไอ้อีหยังอ่ะอีหยังบอกอีหยังก็ไม่บอก
จบข่าวแล้วติดตามชมเส้น ยุเป็นรายการต่อไปเลยนะครับ
พุทธศาสนสุภาษิตในวันนี้ค่ะอัฏฐพยาปติอัพยโขเมื่อสูญเสียก็ไม่ควรหมดกำลังใจ
วยามยาบริโสยามานิปทาเป็นคนคนพยายามไปจนกว่าจะสำเร็จนะครับ
ปิดท้ายข่าววันนี้ครับพาไปชมภาพกำแพงฝุ่นขนาดใหญ่นะครับที่แผ่ปกคลุมบริเวณเมืองแชนเลอร์รัฐแอริโซนาของสหรัฐนะครับซึ่งสื่อท้องถิ่นเรียกพายุฝุ่นเช่นนี้ว่าฮาบูฟครับ
โดยพายุลูกนี้ค่ะแผ่ปกคลุมพื้นที่เป็นทางยาวกว่า แปดสิบ กิโลเมตรนะคะ และมีความสูงถึง หนึ่งจุดแปด กิโลเมตร ส่งผลให้บ้านเรือนมากกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หลัง ไม่มีไฟฟ้าใช้เป็นการชั่วคราว
ไม่มีทางที่จะไปครับ
ลากันไปพร้อมภาพนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ จบแล้วติดตามชมรายการเส้นทางบันเทิง
คนไทยรักษาชาติรักษาแผ่นดินเป็นปึกแผ่นมั่นคงมาได้ ด้วยสติปัญญาความสามารถ และด้วยคุณความดี อิสรภาพ เสรีภาพ ความร่มเย็นเป็นสุข ตลอดจนความเจริญ ทุกอย่างที่มีอยู่บัดนี้ เราทั้งหลายในปัจจุบันจึงต้องถือเป็นหน้าที่รับผิดชอบอย่างสำคัญ
ไปก็ได้
ในอันที่จะรักษาคุณความดี พร้อมทั้งจิตใจที่เป็นไทย ไว้ให้มั่นคงตลอดไป พระราชดำรัส
เกิดการเรียนรู้ของมนุษย์
ของพระ
พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว